ครับวันนี้มาอยู่กับ Good Boy Channel อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มาอัดคลิปอีกแล้ว อัดคลิป Rob the Mom EP 2 นะครับ ก็กลับมาอีกแล้ว เมื่อวานเราก็ได้เล่นไปนะ เมื่อวานเราก็มาปล้น
No, stop!
มาปล้นร้านนี้ฮะ มาปล้น อะไร มาปล้นอะไรอย่างนี้ตามปกติใช่ไหม วันนี้ผมมีอะไรที่จะให้ทุกคนดูด้วยนะ นี่ อันนี้คือไอเทมใหม่ของผม lightsaber นะ และอันนี้ก็ด้วย pickaxe มันเข้าไม่ได้อะทุกคน อีกนานอะกว่ามันจะเปิดอะ วันนี้ก็จะมีของมารีวิวนะ นั่นก็คือรถที่ผมไปซื้อมานะ มันจะเป็น Monster Truck กับ มันจะเป็นรถ Monster Truck นะครับ กับรถแข่งนะ รถแข่ง เปิดใน 3 เฮ้ย 2 1 0 มันประตูมันก็จะเปิดนะครับ นี่ไงเปิดแล้ว ขโมยเพชร อุ้ยมันรู้ตัวแล้วทุกคนว่าผมหยิบเพชรนะ ไปแล้วทุกคน ก็ทุกคนก็จะสังเกตนะคะว่าผมมีเงินเยอะขึ้นเนาะ อุ้ยมันหลอกภาพลวงตาเว้ย ไป โอ้ย มา เดี๋ยวผมไปเปิดไฟห้องก่อน ก็นะทุกคนก็มันหลอก มันแบบเป็นภาพลวงตา นี่นะ เดี๋ยวผมก็จะ spawn monster truck มานะ แต่ผมขออนุญาตนะ ซึ่ง monster truck มันสามารถฆ่า NPC ได้ด้วยนะทุกคน เดี๋ยวผมฆ่าตำรวจแป๊บ monster truck มันสามารถเหยียบ NPC แล้วก็ตำรวจได้ โอเค
No, stop! No, stop!
โอเค ได้เงินมาแล้ว เฮ้ย เจอตำรวจทุกคน ยิงว่าวอีก ยิงตายเลย ให้เพื่อนเก็บมานะ เดี๋ยวปล้นคนรวยก่อน ก็นี่เลยนะ เดี๋ยวผมก็จะเสก monster truck นะครับ เดี๋ยวผมขอเก็บเงินแป๊บนึง นี่นะครับ ถ้าทุกคนจะเสกรถก็ กดตรงนี้เลยนะ ตรงรถยนต์นะ นี่ มันจะมีหลายอันเลยนะ ซึ่งผมก็รู้นานแล้วนะ นี่ อันนี้นะคะ Monster Truck Monster Truck เนี่ย จะราคา แพงมาก แพง แพงเป็นรถที่แพงที่สุดในเกมเป็นอันดับ2แป๊บนึงทุกคน แม่งน่ารำคาญชิบหายเลย ก็ปิดเพลงแล้วนะทุกคน นี่ก็จะเป็นรถ Monster Truck นะ เมื่อกี้ผมก็เหยียบคนรวย นี่เดี๋ยวเหยียบแม่สาวน้อยคนนี้ <laughs> เอาผมเปิดเสียงก็ได้นิดนึง
No, stop.
เนี่ยนะ
What are you doing?
คน
What are you doing? What are you doing?
เนี่ยมันจะมีเสียงแบบ คนโดนเหยียบอะ แบบกระดูกหักอะ หักทั้งตัว แบบนี้เลยนะ บทขยี้ นะ ก็อันนี้ก็จะคือ Monster Truck นะ ราคาก็จะสูงเป็นอันดับ2นะทุกคน ราคาก็ถูกๆนะ 12 ล้านดอลลาร์นะทุกคน ถูกๆ ราคาโคตรถูกเลย 12 ล้านดอลลาร์ ก็ราคาจะอยู่ที่ 12 ล้านดอลลาร์ มันก็ไม่แพง ไม่แพง ไม่แพง เพราะตอนนี้ผมมีเงินเท่าไหร่ ทุกคนดูจำนวนเงินนะตอนนี้ดิ ดูจำนวนเงินผมดิ 169 ล้านนะทุกคน สังเกตดิ เนี่ย ลูกศรน่ะ อ่ะ 169 ล้าน จบ นะ ก็ 169 ล้านจริงนะ แล้วก็คริสตัลผมนะ ซึ่งไอ้ pickaxe กับดาบ lightsaber นี่ก็ต้องใช้คริสตัลในการซื้อนะ แต่ผมไม่น่าซื้อเลย เพราะมันทำให้ crowbar ของผมหายนะ แล้วผมไม่สามารถใช้ pickaxe เปิดแทน crowbar ได้ ต้องมากับเพื่อนเลย น่าเศร้าอ่ะ นี่นะ อันนี้ก็คือ Monster Truck นะ เดี๋ยวต่อมาผมก็จะไอ้นี่รีวิว นี่นะครับ นี่ คือขนาดของมันเทียบกับตัวละครของผม โอ้โหล้อรถยัง ใหญ่กว่าผมเนี่ย มา คราวนี้มา race car นะครับทุกคน เฮ้ยตำรวจมาแป๊บนึง เรียบร้อย เฮ้ยเหมือนมันจะมีปัญหานะ เราต้องลุกนั่งใหม่ เฮ้ยนี่ไงมาแล้วสตาร์ทแล้วทุกคนไป อุ้ยยังเร็วโอ้ยเดี๋ยวยิงตำรวจแป๊บโอ้ย คนมันเร็วมาก เดี๋ยวผมจะไปปล้น อะไรดี ไปปล้นนี้ดีกว่า นี่ ไปปล้นเรือ โอ้ทะยานไปเลย นี่ โอ้ละ รถแข่งผมเป็นไรหรือเปล่าน่ะ นี่หยิบเงิน
No, stop.
หยิบไปเลยหยิบไปเลยนี่นี่นี่ ก็นี่แหละ โอเค ไปกลับ มารถแข่งลูกพ่อ ไปกลับ ไปอุ้ย อย่างเร็วอ่ะทุกคน กลับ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  อุ้ยอุ้ยรถแข่งรถแข่ง รถแข่งผมโอ้ย มันก็ชอบเป็นอย่างเงี้ยแหละทุกคนมันก็ปกติ เนาะ เดี๋ยวผมจะไปปล้นคฤหาสน์นะทุกคน มันมีอยู่ตอนนึงทุกคนผมไม่ได้อัดเอาไว้นะ ผมเล่นนอกรอบเฉยๆคือผมไปที่คฤหาสน์ ผมไปที่คฤหาสน์ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยผมไปปล้น ผมไปปล้นตามปกติเลยนะ ทีเนี้ยผมอะไปผิดที่เว้ยไปผิดทางกลับ ไปที่ไหนก็ไม่รู้อะแล้วมันจะมีแบบเป็นค่ายทหารนะทุกคนค่ายแบบแล้วมีอะ มันมีอะแบบ มันมีอะค่ายทหารอะแล้วมันแบบ มีแต่ทหารนะทุกคนแล้วไอหัวหน้าทหารแม่งเกาะรถผมมาเว้ยทุกคน เกาะรถ ตอนนั้นผมยังไม่ได้ซื้อรถ Cybertruck นะ ผมยังไม่เห็น รถ Cybertruck นะ ผมยังไม่ได้ซื้อรถ Cybertruck แต่ผมมีเงินพอแล้วแต่ผมยังไม่ซื้อ เฮ้ยไม่ใช่ Cybertruck ขอโทษนะทุกคน monster truck ตอนนั้นผมยังไม่มีถ้าผมมีผมเหยียบมันไปนานแล้วมันขึ้นมาเกาะรถผมแล้วมันก็ยิงผมเว้ยแล้วผมก็แบบ ลุกหนีออกจากรถมาเอ๊ะ จะหนีอ่ะทุกคนมันหนีไม่ทัน มันหนีไม่ได้ทุกคนมันแบบมันมีเยอะอ่ะมัน ลูกน้องมันก็ช่วยตามอ่ะ แป๊บนึงตอนนี้ผม ซ่อมแซมรถแข่งก่อน โอ้โห รถแข่งทะยาน แข่งเหิน รถแข่งเหินเว้ยทุกคน รถแข่ง โอ้ย รถแข่ง รถแข่ง อุ้ย เพื่อน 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 ขอโทษ ขอโทษ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว โอ้ย รถแข่งยังเหิน แข่งเหิน แข่งเหิน เฮ้ย รถแข่งเหินเว้ยทุกคน รถแข่ง รถแข่งเหิน โอ้ย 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 ผมว่าออกดีกว่า เอาออกดีกว่า โอ้ย ชุลมุนชุลเกแล้วกู บ้านผีสิงคืออะไรวะ กลัว กลัวไม่กล้าเข้าไป แล้วคุณยายแก่นี่เป็นอะไร ร้อน รวยเหรอ น่าจะรวย มา เดี๋ยวผมจะเปิด คฤหาสน์ก่อน ผมก็ลองไปบุกรอบที่2แล้วนะ แล้วผมก็รอดกลับมาได้ มันจะให้เงินผมมา2,500,000 ไปนะทุกคน ผมก็ set waypoint เอาไว้แล้ว นะ เราจะขี่รถแข่งไปเลยนะทุกคน เห็นนะ 3 2 1 เดี๋ยวแป๊บนึง เลี้ยวก่อน เฮ้ย รถแข่งมีปัญหาอีกเดี๋ยว ออกไปคุณตำรวจ มา สตาร์ทยังเนี่ย มาแล้ว สตาร์ทแล้วนะทุกคน สตาร์ทยังวะ เชี่ยเลยวะ ทำไมมันไม่พุ่งไปข้างหน้าทุกคน รถแข่งมันคือยังไงอะ คนช่วยบอกผมนะ ใครที่เคยแบบขับรถแข่งอะ เป็นนักกีฬาขับรถแข่งอะ อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถบอกได้นะ แม่งก็ไม่มีคนเคยขับหรอกไอ้เหี้ย นี่ไงทุกคน เฮ้ย เนี่ยมันก็จะมีรถตำรวจมานะทุกคน แต่รถผมมันไปไวกับรถตำรวจไง ว่ามันจะโผล่มาอะไรอย่างเงี้ย ช้า นี่ทุกคน นี่คือข้างในนะ อุ้ยมันยังมีเงินกองอยู่ทุกคน ผมรีบเข้าไปเอาก่อน เพราะว่าพอแม่งรถตำรวจมาจอดถึงที่นะ ไอ้เหี้ยชิบหายบรรลัยแน่กู โอ้โห มันจะมาทั้ง แบบหน่วยสวาททั้งตำรวจอะ คฤหาสน์เนี้ยของล้ำค่าเลยทุกคน เนี่ยผมไปผิดที่อะ ผมตรงไปข้างหน้า แทนที่ผมจะเลี้ยวซ้ายเข้ามาในนี้นะ ผมตรงเข้าไปข้างหน้าเลยทุกคน แล้วแม่งเจอค่ายทหาร โอ้โห โชคร้ายทุกคนตายเลย แล้ว พอผมตายมันก็ส่งผมเข้าไปในคุกอะ แล้วมันแหกยากมากทุกคน แย่ที่สุดมา เก็บเงินก่อน อุ้ย เดี๋ยวทำไม อ๋อ มันออกแล้ว มา นะ นี่ก็จะเป็น จำนวนเงินของผมนะ ตอนนี้ 175 ล้านแล้ว อุ้ย ตำรวจ อุ้ย อุ้ย เนี่ย เห็นไหม ทีมเวิร์คทุกคน เมื่อกี้ตำรวจตายคาที่เลย ผมก็เพิ่ง เมื่อกี้ผม ที่ธนาคารซิตี้ก็ยังไม่เปิดนะทุกคน ผมเพิ่งไปธนาคารซิตี้มันเพิ่งเปิดแล้วมันก็โดน ที่ แล้วมันก็โดนพวกโจรปล้นรวมถึงผมด้วย แล้วมันก็มีตำรวจนายหนึ่งเข้ามา ขัดขวางเอาไว้นะ ผมก็แบบเกือบตายทุกคน แต่ด้วยความที่ผมแบบอัปเกรดอะไรมา อัปเกรดมาผมเลย ผมอัพ ด้วยความที่ผมอัปเกรดชีวิตตัวเองมาไง ไม่ได้เสีย Robux อะไรด้วยนะ เดี๋ยวผมพาไปดู ผมเลยตาย ผมเลยอึดทุกคน แต่มันก็เกือบตายอะ เลือดผมลดอะ เยอะอะ เหลือนิดเดียวอะ แต่ผมก็รอดมาได้นะทุกคนนะ นะ นะ มันมีอัปเกรดนะเนี่ย เนี่ย อัปเกรดตรงนี้นะทุกคน อัปเกรดนะ ผมไปปล้นธนาคารนี้กันดีกว่า ก็นะ นี่ผมอยู่ในห้องนอนของผมนะ เพราะว่าข้างนอกมันมีเสียง ผมก็เลยเข้ามาอัดข้างใน เสียงครอบครัวผมคุยบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็เสียงช่างเขาทำบ้านอะไรผมด้วยก็ไม่รู้นะ ผมก็ไม่รู้พ่อเป็นคน ไอ้นี่มานะ โอเคนะ ผมก็เอาเงินมาแล้วนะ ผมไปแล้ว ผมรู้วิธีตีลังกาแบบที่ มันไม่ต้องเสียเวลา ชาร์จอะไรนานๆนะ เนี่ยผมตีลังกาแบบปกติไม่ได้นะ แต่พอไปปล้นธนาคารซิตี้ผมกลับทำได้เฉยเลย ธนาคารแห่งชาติอะผมก็เคยไปแล้วนะทุกคน แต่ผมออกมาไม่ได้ ผมรอด เสร็จสับทุกอย่างแล้วนะ แต่ผมออกมาไม่ได้ทุกคน หน่วยสวาทผมก็จัดการได้มันกระจอกทุกคน แต่ ผมด้านเสือกติดอยู่ข้างในนั้น ผมก็เลยไม่รอด ออกมาทุกคน ก็เลยออกแมป ก็โคตรเสียดายเลยนะ แต่มันไม่เป็นไรนะทุกคน เพราะมันให้เงินผมมาแค่ 900,000 แค่นั้นเอง ธนาคารซิตี้ยังได้เงินเยอะกว่านี้เลย ทุกคน คลิปที่แล้วอ่ะ ผมอ่ะ ไปปล้นธนาคารซิตี้ใช่ไหม ทีเนี้ย ผมอ่ะได้ไอ้นี่ใช่ไหม ผมก็แบบไปปล้นธนาคารซิตี้นะ ทีเนี้ยก็แบบได้ ก็แบบไปปล้นธนาคารซิตี้อ่ะ น่ะ มันให้เงินผมมา6.5 ล้านทุกคน คิดดูดิ แม่งเก็บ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 ที่เหลือก็ เฮ้ยที่เหลือของกูไอ้เหี้ย ไอ้เพื่อนเลว ผมมาเก็บตรงนี้ก็ได้เว้ยแล้วมันก็ไม่ครบอีกอะ เอ้ยเพื่อนเวรเอ้ย เอาแค่162 บาทก็ได้เว้ยอย่างน้อยก็ได้โบนัส เงินสดมาเพิ่ม ตอนนี้ผมมีเงินอยู่176 ล้าน แล้วนะทุกคน โอเคนะใช่ ลืมเลย ก็เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้ว เนาะ ผมก็จะพาทุกคนไปปล้นร้านสรรพสินค้านะก็หยิบของในตะกร้าของคนอื่น แบบมันๆเลยนะทุกคนรถบัสมาขวางออกไปดิรถบัส ออกไป เจอตำรวจว่ะ นี่ยิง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  เฮ้ยมีตำรวจมาอีกข้างหลัง ดอม yes yes อิช มาตายเลย ก็คิลลิ่งตำรวจเนาะ ห้องนิรภัยทองคำภายใน7ไมล์คืออะไร เชือกและโคบาคืออะไรทุกคน ก็ขอมาสำรวจก่อนแล้วกัน คืออะไรก็ไม่รู้ อย่างวะ อะไรวะ อะไรวะ มันคืออะไรผมไม่รู้ ผมขอมาปล้นร้าน สะดวกซื้อก่อน มา ปล้น ปล้น ปล้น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 ให้หมด ปล้น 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 ก็ปล้นให้หมดเลยนะทุกคน ปล้นแม่งให้หมดเลย นี่เอาเงินเอามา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  นี่ปล้นปล้นปล้น ช่ำๆนะได้ของฟรีนะทุกคน แถมไม่เสียเงินอีกต่างหากได้เงิน <coughs> อุ้ยอันนี้เขามาปล้นร้านปืนหรือเปล่าเนี่ย ขโมย นี่ ร้านปืนก็ไม่เว้นนะทุกคนปล้นให้หมด ปล้นให้หมด ปล้น
No, stop!
ปล้นแม่งให้หมด เนาะ
Give me your money.
ปล้นแม่งให้หมดเลยทุกคน ก็นะ ก็ใครที่ชอบก็กดไลค์กด Subscribe แล้วกดแชร์นะ ก็เฮ้ย ยัง เดี๋ยว ก็สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะ กดแชร์ไปให้เพื่อนดูก็ได้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็
Give me your money.
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะ พูดเรื่อยๆเลยอ่ะ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ พูดไป2รอบเลยนะซ้ำมันซ้ำกัน ก็นะก็ โอ้ยพูดติดอ่างไว้สิ ก็นะก็เฮ้ย ทุย ก็มาลงท้ายนะด้วยการปล้นธนาคารนะ มาปิดคลิปด้วยการปล้นธนาคารนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ยังดีกว่าเอาเงินไปเก็บก่อนดีกว่า แล้วปิดคลิปเลย ก็สำหรับใครที่ชอบนะ ก็กดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ